แม่จ๋าลิลิกลับมาแล้ว แม่จ๋า แม่จ๋าอยู่ไหนนะ อ้าวนี่ก็ไม่อยู่ หรือว่าอยู่ในครัว อ้าวนี่ก็ไม่อยู่ แม่ไปไหนเนี่ย อ่านี่ไง แม่จ๋ามาเล่นกับลิลินหน่อย
ยังไม่ว่างเลยค่ะแม่ซักผ้าอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมแม่จ๋าไม่ว่างไปเล่นกับพ่อจ๋าดีกว่า พ่อจ๋า
ไม่ครับ
พ่อจ๋าลิลินไม่มีเพื่อนเล่นเลย
พ่อทำงานอยู่เลยลูกยังไม่ว่างเลยค่ะ
พ่อก็ทำงานแม่ก็ทำงาน ไม่มีใครเล่นกับลิลินเลย อ๋อ ไปช่วยแม่เลี้ยงน้องดีกว่า ลิลินเลี้ยงน้องแป๊บเดียวยังเหนื่อยเลยพ่อกับแม่ทำงานหนักจะเหนื่อยขนาดไหน ไปหาอะไรเติมพลังให้พ่อแม่ดีกว่า แม่จ๋าพ่อจ๋าเติมพลัง
ขอบคุณค่ะ